สบายดีอแม่พี่นอง fc ถูกปุ๊ทุกคน้อน,น,นี้ก็มาาะกันคือเก่ากับบ่าวพรชแนลเนาะ้มนี้เอาก็สิออกไปเบีกก่ยงแเลว่าสิามา่ทายคลิปยินไปคือนี่เฮายืนอยู่หน้าขขอไก่เนาะหน้าขขอไก่วัดสรีช้างว่ดศรเสริมขอไกต่ตะลนุนเ้อเสริมกับ่ไแ้วจัาเทือบวัีเวลาว่า,า,าง ก็ะไรซ้ำหนีแลวเนะาะเมก่ะกี้ได้แต่ซ้ำานีจะขึ้นไปเลยสิบางต่อยอยาเข็นให้มันเหลวอยู่เนาะอยาเข็นให้มันเหลวอยู่เพื่อว่าสีปล่อยขยายออกมาเพราะว่าไก่ช่วงนี้มันไก่ช่วงนี้มันไล่มันไลายิ่ยยงสุดเลยมันเห็ดให้มันเห็ดให้ขอบขอบมันหน่อยกว่าไก่เนาะ กันขอมันหน่อยก็ไก่กมันไก่มันเวลามันเขาเนาะมันเตกันจะคิดห้ามมือวางเนี่ยูู้ได้วางกับว่าซอยในเด้ออีกสองทิศหนาเนี่ยพักพักมือหนึ่งทุกๆุกทายเดือนเนาะบ่บบบเป็นวันเสาร์กับวันทิตประมาณน,นี้แหละจังวาคอยๆเห็ดไม่ก็มีอยู่เนาะไหม่เอามาตตเตยเพือนมาเทาเป็น ให้แต่ว่ากันนี่ก็พ่พรอกเราวชิโทรหาเป็นอีกให้เป็นเก็บไให้อีกแล้วกับ่บวางเล่นะมันช่วงนี้คุ้มตัวคุ้มหาเงินคุ้มหาเงินเจ้ผมมันเพราะมันแล่นไหลในสะ่วนนี้เพราะมันหาเงินไหลนะเนี่ยก็ได้่ายากคุ้มหาเงินซ้ํไหลอันนั้นนะว่บบาชิอย่าเข็ดกําแพงเนะ่ยอย่าเข็ดกําแพงอ้อมดินเนาะ คันดิเห็ดกำแพองอ้อมดินแหลวนี่ก็คือสีบ่หว่วงปัญัยคือปัจจุบันเนี่ยมันหว่วงหลายเว้ยออกไปหันไปนี่เรายัางหว่วงน้ำอันนี้อยู่อันพอมาเนี่งก็อู้จะเป็นเนี่ยกะถวยแซียมอ,อีกช่งเนี่ยงหาสวรรค์ดีมานอีกช่งเนี่ยงไก่ไก่เนี่ยงเขาเหื่อเขาสัน่นเนี่ยงเขาขอกเวทขอกไก่คนจะเป็นเพคนอยากสาั่งเบื่องสังดาวเนี่ยเนาะตอนมา,นามเนี่ยเนี่ยไฟมาเลย ยางไฟมาแต่ว่าบมได้มาไก่เด้ยางอ่อนสินเบื่องตื้งเบื่องตื้งเนาะหลังจากกัดจิ้เมื่อกมันมาอย่างเท่านี้แหละกัดจิ้เมื่อปิดไฟแล้วก็ยางเมื่อเนาะแสดงว่ามันมีจุดพิเศษกันเด็ดทางสั่งก็ได้ว่าเขาไปอยากเลยกับเพงกันกับเพ้งนี่มันกัดสีจักสีเวิร์ดหน่อยเวิร์ดลายเนาะก็คึดหาอยู่ว่ามันสีเวิร์ดลายไปเลยลายเองลายขาวๆนี่บล็อกนี่เวิร์ดประมาณสองพัน สองพันปายกันสองพันปายกัสิถึงอยู่ประมาณสามล้านกว่าสามล้านกว่าสามล้านสามล้านสี่ประมาณนี้เนาะยังบมทันไรเด็กเด็กสิบมาเทข่านวันนี้ดิวันนี้เศร้ามันอีกเด็กก็คือคูมมือนี้เนาะขึ้นสามเถื่อสามเท่ามันก็เลยโอ้ยว่ะนักราชกิจนักอยู่สิบิปอยู่ประมาณสิบปายละ ปลายหาสาวิ่งขาสางขายัางตามขึ้นบาทว่าเดืน 12, อนสิบสองเดือนสิบสองเดือนบางทีก็สิเดือนสามเดือนสามเดือนสี่ประมาณนี้เนาะจังสีเดือดต่อเพราะว่ามันให้มันเวดหนีไปอย่างในอย่างหนึง่งปัจจุบันนี่ไก่กสิบดเลยเนี่ยหนึ่งเดือนสองอย่างหนึ่งเดือนสองอย่างก็สิคก็คอยเห็ดไปคอยใส่คอยไปแต่และหน่อยแต่ละหน่อย แต่ว่าก็คล้ายๆอยู่ยังห้องก็ยังพอได้หาคู่มืออยู่ยังพอได้อันนี้เนาะนี่นอสชยเบิ่งว่าบอลเ้าสีบอลห้าสีกําแพงใสอย่าคิดอ้อมนี้อ้อมวางๆนี่เดละแถวนี้นี่ได้ก็สีวางนี่ตีนเส้าเนาะตีนเส้านี่แล้วก็สีเยียดมานี้เหยียดมาใส่วางนี่ให้มันสุดสุดหนาดินของเขาเลยเนาะ สี่เนาะอยู่บางอี่างนะายนี่แต่ว่าเสาตัวนี้มันเข่ามาสื่อได้นี่ที่จริงดินถ้ามันอยู่นอกดินถ้ามันอยู่ฟูส่วนบ่งบ่อนี้สังกระซีผมแต่ว่ามันมันดึงกันนะมันดึงแล้วมันเลยเห็ดเอ็นมาเลยกับวัดห่อเศดก่กําแพงงข้ากระจังสีได้เบื้องดินตนต่อตามเอาตามรักแดนครับท่นซะ่เพราะว่ารักแดนเ้ามันอยู่เพียงใดเขาเพียงนั้นขันเห่าเกินหรือว่าเอาทอยมาเขากะ มันสิบ่เป็นพลดีต่อสองกับช่องฟไฟไก็ได้ว่าสิแทกเหยยดไม่ครักงนีแต่จังวันคิดหาวิธีโกอ,อยู่คิดหาว่าสีเห็ดแนวไรแบบไรอยู่หาเงินหาค่ับ <c oughs> นี่ก็น้องใหม่ช่วงนี้เพื่งจะออกพี่น้องยมันมันแบบ หากมันฝู่ขึ้นมาเถื่อนเนี่ยนะข้าบัวจะจมดินใส่ไม่ว่าสิตี่ขอกใส่อยู่แต่กับวัฒนมีเวลาเวลาวางๆเชื่อมีมาคุงปีนี่เป็นายเลยมาคุงปีนี้มีต่อมานี่ใหญ่ๆเด้อกูได้อยากะมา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 ขอเอาได้บ่เม็นมาหลักนี่ก็เลยใจจำหนีแต่เมื่อไหร่จุนนี่เพราะว่าหากมันฝู่ได้เนาะหากมั่นฝู่มาเถื่อน ก๋วยท่านี่ไงเนานะก๋วยต่ำเนี่ยตัวนี้ก๋วยต่ำก <c oughs> ็ได้ว่าเอามาปลูกยี่วางนี่แหละจากวันไี้กินมากได้บ่เออน,นนอ,อนี่ก็โอ้จุ่นี่ก็ขยันเกิดอันนี้ได้นี่เลยก่อนเนี่ยเกิดแง่กันเยอะจากได้บ่วยอมบอกมันเนาะมันเข่าไปอยู่ในขอไกลนอนหนึ่งเออน,นี่ก็ได้ๆทือทือว่า เริ่มออกแน่ได้ดจุนิเพราะว่าดิหากมันหมดทันฟูปันใดนี่เนาะเขาไปไหนไหนส่วนน้อยมันกินกอน้อนนี้นะเนาะกอ้อนนี้มันเป็นกอ้อนที่ว่าเขาได้ตัดกินตลอดจังว่าลบมันบวใหญ่ปันใด <c oughs> นี้อาก็เสียดเด้งมนันนี้หัวเนาเด้งมนันนี้อันนี้กอ้อนที่ว่าบริกินยังด้วย đầy đâm điều no. khó cây cả vô thất liệu đi lại lại xong nhỉ hết sáng cứ nhắc gì ao phao à, nó còn là một đại đi bây giờ đây anh em cái tem mà ốp ờ mà nó có phê hàng lai vậy đi xong nó ướn cả phạc quá cả phạc là theo kiệt bạn cái nó xong là phang vườn này cái gì hết, ổm, đi hết ọ mình bớt giật bớt sai nè พอวะดินน้มันหน่อยเยนาะเอาเห็ดเทื่นใส่มนก็เต็มแล้วนะเห็ดเทื่อนใส่ก็เต็มนี่เหยียดมาใส่นี่อีกเหยียดไปให้มันสุดรักแรนเขาอยู่ฮะค่อยๆเ,เห็ดไปนีก้อนนี้นี่ก็เดิมหากฟูนะแต่ก้อนมันอยู่ผีผีไดยเนาะอยู่วางนี่ก่อมันเถก่อกมันอยู่นี่วันนี้ดังจากเห็ดเทื่อนเขาก็ได้ คอยตัดออกกระหน่อยแต่ละหน่อยบ่อยากให้มันเขามาเหือนให้มันออกเนอกคือนี้เขาก็ะดิตัดทิ้งปุ๊บคืนี้กระเพิ่นนี่ก็มีนอนนี่แหละเสื้อหนาสู้ตาเนี่ยใหญ่ช้ำแข็งเนี่ยโบมันนี่หน่อยแล้วใหญ่ช้ำแข็งเลยนี่หลับนี่นะนี่เนาะคือก่อนจุวนี้ก็เออจุวนี้มันเลยแดงอยู่บางนี่มันห่างมันต่ำเลยหางมันอยู่พื้นดินเนี่ย คือนอนนี้นี่มันมีชลอนขึ้นด้วยเนาะคือตัวนี้นี่นี่ฮารมันฉลอนขึ้นตลอดกินตลอดเอกกตันนี้กินตลอดแ,แต่ตลอามันกใหง่ยยตลอดมันออกด้วยนี่เด้คือนี่ก็เดิมบอ,อกมาแล้วว่าเสียเอาใหม่ออกอยู่มันขอบมันหน่อยได้นี่เนาะขึ้นจุดน,นี้ก็เสด็กเขาไปน,นี่ลักหนึ่งน,น,นีน่ลักเดน่นเลยเนาะลักเด่น เราก็สิได้เห็ดคุ้มอยู่วางนี้เนาะนี้คุ้มอยู่บางแต่ว่าต้องได้เอาออกไปหอดผุเนล้วเพราะว่าดินมันโยดแน่นนี่ที่จริงนี่โบเมนว่าอันนี้ได้นี่ดินเท่อนยุมคุณมันโยดลงบางอีไก่จักขิดจังไรเอากระดีเอามันมาปลูกใส่แขมแขมดินง่วยมันก็บโยดเวิร์ติเนาะในยมันมันมันผุมันเห็ดให้ดินผุมันก็โยดเวิร มันโยดงมันก็ได้เห็ดให้เขาตรงไหนทรมานจิตใจอันซะเออมาเด้อผ pues ู้ใดจยกมาเห็ดขอไกลช่วยนี่สิต้มมห้กินอยู่เลยนี่ดุนนี่ใหญ่กว่านี้มีอยู่ดุนใหญ่กว่านี้มีอยู่ตัวสิต้มกินอ้าพอดีเลยเนาะสิเดิมเขาเบียเขางานแล้วพอดีเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ ป้าเมยียนสำนีเนาะจ้าใบสำนีนขอขอบใจเด้อน้ำพ่อแม่พี่เนาะบรรทุกผู้ทุกคนที่เขามาหับสมลิปแต่ตนจน,นจบเนาะแต่ถือว่าช่วงนี้กออ็เห็นผู้ติดตามเพิ่มหอดขึ้นมาอยู่เนาะจะได้ก็ขอขอบมุณขอบใจน้ำบรรทุกผู้ทุกคนเด้อที่เขามากดติดตามเนาะกดติดตามทางสอง u t u b e บ่าวพรสนิน่งเนาะและก็ทาง เพจเฟซบุ๊กกับขอขอบใจน้ำได้ที่ว่าไอ้คว่มกระดุนาะเขาบึ่งให้นาอเขากดได้กดติดตามให้จะได้เฮต้นทื้นมันหน่อยค่อยๆเห็นไปเนะจะได้กระฝากน้ำแร่เนาะฟอร์แมตพี่นนะ้องที่ว่าได้เขามาเบึ่งไม่เห็นเด็กอะฝากกดได้กดติดตามกดแชร์เนาะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ จากบวพรว่าเสียดยังเนาะไร้ว่าแต่ิีมีนไลอยู่คิดห้ามิธีเห็ดได้อยู่แต่ว่าบางทีเฮาเห็ดคนเดียวนะมันก็ขึ้นบ่พอว่ามันนมันบางทีเฮาอยากคลิปฮอกอยากเฮ็ดอยู่คลิปเกี่ยวกับตลกแต่ว่าเขาดินนู้เดียวก็เบ่งองยังหนึ่งคือคือคือไทยไ้เนาะมีอยู่คลิปหนึ่ง่ายเหมือนมาเบืองคือพี่บานี่ก็เอาลงมาได้ดิ vương tiền Họ <laughs> oh. hả học vương nhân học cái là ba mình lúc lúc tìm ai thì hiện khẩu về vương đó à chụp